ชีวิตที่ยากลำบากเพราะไม่ได้อยู่ในประเทศที่ตัวเองเกิด และยังเป็นผู้ขอยื่นลี้ภัย จะลำบากแค่ไหน สวัสดีครับทุกท่าน กับผมนายขี้เมาเล่าหนัง หนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อว่า ผมชื่อโลกีวาน เป็นเรื่องราวความลำบากของชายหนุ่มชาวเกาหลีเหนือ ที่ต้องการลี้ภัยไปอยู่ประเทศที่เขาต้องการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟัง ผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับ หนังเริ่มที่ทางตอนเหนือของประเทศจีน ชายหนุ่มชื่อโลกีวานมาพร้อมกับอ่างน้ำอุ่นและผ้าในมือ เบื้องหน้าของเขาคือรอยเลือดกองใหญ่ กีวานตั้งใจล้างเลือดทุกหยดบนพื้นด้วยสีหน้าเย็นชาแบบเก็บความรู้สึก แล้วภาพก็ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน บนเครื่องบินที่กำลังมุ่งหน้าจากปักกิ่งสู่ประเทศเบลเยียม คนหิ้วลูกหมูเดินมากำชับทุกคนที่เขาพามาว่า เมื่อลงจากเครื่องแล้วให้เดินแยกกัน ห้ามรวมกลุ่ม ทำตัวปกติตามขั้นตอนของกฎหมาย ถ้าเจ้าหน้าที่ถามอะไรมากก็ให้พูด I don't speak English หลังจากเสร็จเรื่องให้ไปเจอกันที่ห้องน้ำชั้นหนึ่ง เมื่อถึงตมกีวานยื่นพาสปอร์ตจีนให้เจ้าหน้าที่ กีวานถูกเช็ครูปตามขั้นตอน แต่แรงความกดดันของเขาแทบระเบิดออกมา เจ้าหน้าที่มองและเหมือนจะทำบางอย่าง กีวานรีบพูด I don't แต่พูดได้เพียงเท่านี้ เจ้าหน้าที่ก็สแตมป์วีซ่าให้สวนมาพอดี แล้วยกมือเรียกคนต่อไป จากนั้นกีวานไปที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งตามที่ได้นัดหมายกันเอาไว้ จัดแจงเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดที่ดูดีคืน แล้วสวมชุดปกติเหมือนตอนใส่อยู่ที่จีน ออกมารอรับพาสปอร์ตที่ด้านนอก เมื่อได้พาสปอร์ตแล้ว กีวานยื่นกระดาษจดที่อยู่มาให้คนหิ้วหมู มีค่าบริการ สี่สิบ ดอล เมื่อไปถึงกีวานจ่ายเงิน สี่สิบ แต่ก็ได้รับคืนแบงค์ที่เปื้อนเลือดกลับมา เพราะคนหิ้วหมูจะถือเรื่องเงินที่เปื้อนเลือด มันจะเป็นลางร้าย เขาทิ้งนามบัตรเอาไว้ให้ เพื่อเปลี่ยนใจอยากกลับจีน ที่นี่คือสถานที่สัมภาษณ์พิสูจน์ตัวตนเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการลี้ภัย เพราะถ้าเป็นผู้ลี้ภัยจะสามารถหางานได้ แต่ตอนนี้กีวานอยู่ในขั้นตอนผู้แสวงหาลี้ภัย จึงไม่สามารถทำงานและไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆที่พึงได้รับ กีวานจะต้องอยู่แบบไม่มีตัวตน จนกว่าจะได้เป็นผู้ลี้ภัย เขามีปัญหาเรื่องภาษา แต่ก็กรอกเอกสารได้ตามที่จดมา และแล้วก็ถึงคิวของกีวานต้องยื่นเอกสารที่ต้องแนบพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชน ภาษาเป็นปัญหาสำคัญทำให้กีวานต้องไปนั่งรอล่ามอาสาที่จะมาแปลให้ จนถึงเวลาห้าโมงเย็น คิมยองฮีล่ามอาสาก็มาถึง เธอบอกกีวานโชคดีมาก โดยปกติแล้วต้องรออย่างต่ำก็สองเดือนเลยทีเดียว ถึงตอนสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ถามเรื่องพื้นถิ่นที่เคยอยู่และจากมา กีวานเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนีจากเกาหลีเหนือในปี สองพันสิบเก้า เจ้าหน้าที่ไม่เห็นรายงานการกระทำที่เกิดรายได้ที่เมืองเหยียนจี จึงสงสัยใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเรื่องเอกสารและการหลบหนีให้ กีวานตอบคือคุณแม่ แล้วภาพในอดีตก็สว่างขึ้น วันนั้นหนึ่งธันวาเป็นวันเกิดของเขา ของขวัญที่ได้จากแม่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเต็มๆหนึ่งชามที่ไม่ต้องแบ่ง วันเกิดถือเป็นวันมงคล กีวานต้องกินให้หมดคนเดียวห้ามกัดเส้น จะทำให้ชีวิตยืนยาวและไม่อดอยาก กีวานทำตามที่แม่บอก เขาซูดเส้นเต็มแรงจนสมัครเส้น อกฮีผู้เป็นแม่หัวเราะในความตลกของลูก แล้วก็ถึงเวลาที่อกฮีต้องไปทำงาน ตอนนี้เป็นฤดูหนาว ลูกค้าในร้านเยอะทำให้เธออาจจะต้องกลับช้า กีวานรู้สึกแย่ทุกครั้งที่คิดถึงตัวเอง เขาอยู่ในวัยกำลังทำงาน แต่กลับต้องปล่อยให้แม่ไปทำงานนอกบ้าน โดยเขาต้องคอยหลบซ่อนตัวจากเรื่องในอดีต ที่เถ้าแก่มาทุบตีจองจินแล้วกีวานเข้าไปช่วยจนเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ซึ่งอกฮีเธอไม่เคยเสียใจเรื่องที่กีวานทำแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่ดีช่วยผู้ที่อ่อนแอจากการถูกทำร้าย สุขสันต์วันเกิดนะ สหายโลกีวาน นี่คือคำพูดสุดท้ายที่กีวานได้ยินจากปากแม่ งานของอกฮียุ่งมากเพราะลูกค้าที่เข้ามาตลอด อาหารถูกยกเสิร์ฟอย่างต่อเนื่อง คืนนี้หิมะตกหนักมาก โดยความเป็นห่วงแม่ กีวานตัดสินใจเดินไปรับแม่ที่ร้าน แต่อกฮีกำลังมีแขกไม่ได้รับเชิญมาหาเธอถึงที่ร้าน ภาพตัดมาที่การสัมภาษณ์ เจ้าหน้าที่อยากรู้ว่ากีวานเป็นคนจีนแล้วแอบอ้างเป็นคนเกาหลีเหนือ เพื่อมาขอรับเงินช่วยเหลือใช่หรือไม่ ซึ่งกีวานตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าไม่ใช่ การสัมภาษณ์ครั้งแรกเสร็จสิ้น ครั้งต่อไปเป็น ห้า กุมภาพันธ์ปีหน้า กีวานเครียดมาก มันอีกหลายเดือนเขาจะต้องทำอย่างไร จะไปอยู่ที่ไหน คิมฮยองฮีบอกจะต้องทนถึงตอนนั้นให้ได้ ทำให้กีวานเคว้งทันที เขาเดินไปตามถนนที่หนาวเหน็บ ข้าวสักเม็ดยังไม่ตกถึงท้อง เงินที่มีน้อยก็ต้องใช้เมื่อยามจำเป็นอย่างที่สุด ป้ายบัสเซลโฮสเทลอาจจะเป็นคำตอบได้ในคืนนี้ ค่าเข้าพักแพงถึง ยี่สิบ ยูโร แต่มันก็ไม่มีทางเลือก ห้องพักเป็นแบบรวม หก เตียง เงินที่กีวานมีเป็นแบงค์หนึ่งดอล เกือบทุกใบมีรอยเลือดเปื้อเปื้อน รูปที่เคยถ่ายกับแม่เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก มันทำให้เขาทั้งสุขและเศร้าในเวลาเดียวกันทุกครั้งที่ได้เห็น หลังจากกลับมาจากห้องน้ำ สิ่งที่อยู่ในห้องทำให้กีวานชาไปทั้งตัว บนที่นอนของเขามีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังทำสงครามเกาะเต่าอย่างไม่เกรงใจใคร กีวานเข้าไปดึงเสื้อที่ทั้งคู่กำลังนอนทับ แต่กลับถูกฝ่ายชายไล่เข้าออก กีวานไม่รู้จะทำอย่างไรเลยนอนเฝ้าอยู่ที่หน้าห้อง หลังสงครามสงบลง กีวานไปเอาเสื้อแล้วเพ่นออกจากโฮสเทลทันที ระหว่างทางเดินผ่านห้องน้ำสาธารณะ กีวานคิดได้เลยว่าที่นี่อาจจะเป็นที่พึ่งให้กับเขาได้ แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด ประตูล็อกอย่างแน่นหนาทั้งๆที่เมื่อกี้มันยังเปิดได้ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา แค่เขาหยอดเหรียญประตูก็เปิดอย่างง่ายดาย กีวานไม่รอช้าแทรกตัวตามเข้าไปทันที มันโชคดีมากๆที่ยังมีห้องว่าง กีวานนั่งพักแต่ลมก็เข้าได้ทางช่องหน้าต่าง กีวานไม่มีถุงเท้าเขาต้องใช้กระดาษทิชชู่ห่อแทน สวมเสื้อผ้าให้ตัวเองอุ่นที่สุด แล้วล้มตัวลงนอน ในตอนกลางวันกีวานจะไปตามถังขยะและหาอาหารที่คิดว่ากินได้เพื่อให้มีชีวิตรอด แม้บางครั้งมันจะทำให้เขาแทบแย่ คืนนี้กีวานเห็น homeless คนหนึ่งนำขวดไปขายกับร้านรับซื้อ เขาจึงทำตามและมันก็ได้เงินจริงๆด้วย กีวานจึงได้กินของอร่อยๆบ้าง เขากินมันหมดจนแทบไม่เหลือติดห่อ งานคุ้ยขยะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับเขา แม้แต่คนรับซื้อยังทึ่ง กีวานซื้อของที่จำเป็นในการดำรงชีพ แต่แล้วก็เหมือนถูกกลั่นแกล้ง ห้องน้ำสาธารณะประกาศปิดปรับปรุง คืนนี้เขาจึงต้องตั้งต้นใหม่ว่าจะหาที่นอนได้ที่ไหน เมื่อเดินผ่านสวนสาธารณะ กีวานวิ่งไปหากองไฟที่เขาเห็นด้วยความหนาว แม้จะได้ถุงมือมาจากถังขยะ แต่มันก็เอาไม่อยู่ ขณะผิงไฟเพื่อคลายความหนาว แก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นก็เข้ามาล้อมพูดจาดูถูก แล้วลงมือทำร้ายด้วยความหมั่นไส้ หนึ่งในนั้นเอารองเท้าของเขาไปโยนทิ้งน้ำ กีวานก็ตามไปเก็บแต่ก็ตกน้ำจนเปียกไปทั้งตัว อากาศที่เกือบติดลบมันทำให้เขาทรมานมาก กีวานเข้าไปใช้ไออุ่นของถังอบผ้าเพิ่มความอุ่น เช็คว่ากระเป๋าเงินยังอยู่หรือไม่ แล้วก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ย้อนกลับไปเหตุการณ์วันที่แม่จาก จาลีมาถามอกฮีเรื่องกีวาน ซึ่งอกฮีก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ลูกของเธอ ซอฮยอนวูเข้ามาชวนจาลีคุยเพื่อดึงความสนใจ ทำให้อกฮีรีบกลับไปทำงานต่อ แต่มีสิ่งที่อกฮีหัวใจแทบช็อกก็คือ ด้านหลังร้านกีวานมายืนรออยู่ด้วยรอยยิ้ม เขาเป็นห่วงแม่จึงมารอรับ อกฮีรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจับมือลูกแล้ววิ่งทันที โดยมีตำรวจไล่ตามแบบติดๆ สองแม่ลูกวิ่งผ่านตลาดที่คับแคบ ทะลุออกซอยข้างตลาด มีรถกระบะวิ่งมาอย่างเร็วแล้วอกฮีก็หายตัวไป กีวานเรียกหาแม่ว่าหายไปไหน แต่พบเพียงรถกระบะที่จอดนิ่งสนิทอยู่เท่านั้น ผู้คนเริ่มออกมามุงดูอะไรบางอย่างหนาตาขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่กีวานเห็นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ร่างของแม่นอนนิ่งที่พื้น มีเลือดและเศษอะไรบางอย่างกระจายไปทั่ว อกฮียังมีสติแม้จะถูกรถทับอยู่ เธอบอกให้กีวานต้องมีชีวิตอยู่ต่อและใช้ชื่อนี้อย่างมั่นใจ ไปตามหาที่ที่ใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปโดยไม่ต้องหลบซ่อนอีก กีวานจะเอาแม่ไปโรงพยาบาล แต่ซอฮยอนวูไล่ให้รีบหนีไป เขาจะดูแลพี่สาวเอง เสียงตำรวจใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กีวานจับมือแม่แน่น ในขณะที่แม่ก็ไล่ให้รีบหนี กีวานจับมือแม่เอาไว้ให้นานที่สุดก่อนจะวิ่งหนีไป และทันทีที่กีวานปล่อยมือ ลมหายใจของอกฮีก็หมดลงเช่นกัน แต่เรื่องจริงก็คือตอนนี้มีใครบางคนล้วงเอากระเป๋าเงินตอนที่เขาหลับสนิท เธอคือมาลีเด็กสาวไม่สนโลก ผู้เคยเป็นถึงแชมป์ยิงปืนระดับประเทศ แต่มีปัญหากับครอบครัวจึงทำตัวขวางโลกและเกเร กีวานมาดูกล้องวงจรปิดที่สถานีตำรวจ และก็เห็นหน้ามาลีชัดเจน เหมือนโลกนี้จะกลม มาลีกำลังถูกคุมตัวบนสอนอนี้เรื่องลักเล็กขโมยน้อยด้วย กีวานเดินมาถามเรื่องกระเป๋าของเขาด้วยความสุภาพ ซึ่งเงินทั้งหมดในนั้นมันเป็นเงินที่แม่ของเขาขายร่างกายให้กับโรงพยาบาล เพื่อเป็นเงินก้อนสุดท้ายให้เขาเดินทางมาเบลเยียม ในตอนนั้นเมื่อกีวานรู้เขาก็จะฆ่าตัวตายตามแม่ แต่อาไม่ยอมให้ทำอย่างนั้น เขาห้ามและตบหน้าเรียกสติกีวาน เพราะสิ่งที่อกฮีต้องการก็คือ ให้กีวานได้มีชีวิตอยู่ต่อในที่ดีๆ ตัดมาที่ปัจจุบัน มาลีจะคืนเงินให้แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องบอกตำรวจว่าเธอเอาเงินมาเพียง สามสิบ ดอลเท่านั้น เพราะเธอเองก็มีคดีเก่าอยู่ ถ้าขโมยเกิน ห้าร้อย มีหวังได้นอนเล่นในคุกแน่ กีวานเห็นสมควรแล้วที่มาลีจะโดนซะบ้าง แต่กีวานก็ต้องชะงักเมื่อมาลีบอก ถ้าเธอติดคุกกีวานก็อดได้เงินที่มีเลือดของแม่คืน เจ้าของประวัติมาลีต้องการคำยืนยันว่าเธอเอาเงินของกีวานไปเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นไปตามคาด กีวานบอกมาลีเอาเงินของเขาไป สามสิบ ดอลนั่นทำให้มาลีรอดการติดคุกไปได้ หลังจบเรื่องบนโรงพักกีวานทวงเงินของเขาทันที แต่มาลีก็บ่ายเบี่ยงว่าพรุ่งนี้เธอจะเอามาให้ ชายชาวเกาหลีคนหนึ่งพรวดพลาดเข้ามาหามาลีหน้าโรงพัก เขาคือยุนซองผู้เป็นพ่อของมาลี ยุนซองกล่าวขอโทษแทนมาลีและยื่นเงินให้กีวานจำนวนหนึ่ง แต่มาลีเข้ามากระชากซองเงินแล้วขว้างใส่ยุนซอง พร้อมกล่าวหาว่ายุนซองแกล้งทำเป็นคนดีเหมือนเดิม แล้วเดินหนีไปโดยเรียกกีวานให้ตามไปด้วย มาลีมาที่ลึกลับแห่งหนึ่งและให้กีวานรออยู่ด้านนอก มาลีเข้ามาด้านในก็เห็นซีกำลังเขย่าขวัญนักข่าวคนหนึ่ง ด้วยการเอาแอปเปิลวางบนหัวแล้วใช้ลูกดอกยิง ซีขอคำแนะนำจากมาลี เธอบอกต้องกลั้นหายใจ เล็งที่เป้าแล้วยิงภายในสามวิก็แค่นั้น แต่ซีไม่ยิงเข้าเป้า เขายิงหน้าไม้ไปที่ไหล่ของนักข่าว แล้วสมุนก็ลากนักข่าวคนนั้นออกไป มาลีมีท่าทีเกรงใจซี แต่ก็กลั้นใจพูดเรื่องเงินและกระเป๋าที่เอามาใช้หนี้เมื่อวาน เธอจะขอคืนก่อน ซึ่งซีก็คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ กระเป๋านั้นเธอคงขโมยมา มาลีควรไปทำงานที่เขาแนะนำจะได้มีเงินมาใช้หนี้ แต่มาลีก็ยืนยันเธอจะไม่มีวันทำแบบนั้น ซีจึงสั่งให้มาลีลงแข่งวันพุธหน้า เป้าระยะ ห้าสิบ เมตร ถ้าชนะมาลีจะได้ของที่ต้องการ แต่มาลีขอต่อรองเป็นเป้าระยะ สิบห้า เมตร เพราะเป็นสิ่งที่เธอถนัดที่สุด แล้วมาลีก็กลับออกไป เมื่อกีวันเห็นหน้ามาลีเขาก็ถามเรื่องกระเป๋าเงิน มาลีบอกไม่ใช่วันนี้ อาทิตย์หน้ากีวันได้คืนแน่นอน แต่กีวานอยากได้วันนี้เขากลับเข้าไปในที่ที่มาลีเพิ่งออกมา และได้เจอกับลูกน้องซีที่กำลังเล่นไพ่กันอยู่ กีวานเอากระเป๋าทุกคนมาเช็ค ซึ่งมันก็ไม่ใช่ของเขา มาลีเข้ามาจะดึงตัวออกไป แต่ก็ไม่ทัน ซีเดินมาเพราะมีเสียงดัง กีวานไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เขาแค่ต้องการกระเป๋าคืน จึงพุ่งเข้าใส่ซี แต่แค่โดนลูกน้องจับเหวี่ยงเบาๆ เขาก็ร่วงทันทีที่มาลีเห็นปืนก็เข้าไปพูดกับกีวานให้กลับกันก่อน ถ้ายังไม่อยากตาย กีวานจะไม่ยอมแต่เมื่อเขาได้เห็นแววตาที่จริงจัง ก็เลยยอมทำตามที่เธอบอกอีกครั้ง จากนั้นมาลีก็พากีวานมาพักที่ห้องของเธอก่อน มาลีหยิบผ้าพันแผลมาให้พร้อมกับสอนเรื่องการเก็บอารมณ์ ถ้ายังไม่อยากตาย แล้วถามเรื่องแม่ของกีวาน ซึ่งกีวานก็บอกไปทุกอย่าง แม่จากไปสองธันวาปีที่แล้วตอนตีสองสิบห้านาที แม่มาลีเองก็จากไปช่วงหน้าหนาวเช่นเดียวกันกีวานบอกเขาอยู่ที่นี่เหมือนไม่มีตัวตน เก็บขวดขายเพื่ออยู่รอดไปวันๆ ไม่เคยขโมยของเหมือนใครบางคน มาลีจดบางอย่างให้กีวาน สั่งให้ไปหาพรุ่งนี้ ที่นี่คนเกาหลีเป็นเจ้าของ และให้บอกว่ายุนซองเป็นคนส่งมา แต่กีวานก็ไม่มั่นใจถ้าเขาจะไปด้วยสภาพนี้ มาลีจึงไปหยิบเสื้อผ้าผู้ชายที่มีอยู่มาให้ และถ้าไม่พอก็เอาไปอีกได้ หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกีวานก็เหมือนเป็นคนละคนกับเมื่อกี้ กีวานแนะนำให้มาลีไม่ควรยุ่งกับคนที่เพิ่งทำร้ายเธอมาอีก พวกที่ชอบทำร้ายผู้หญิงเป็นพวกชั่วร้าย ถึงแม้กีวานจะแสดงความเห็นใจ แต่ก่อนกลับเขาก็ไม่ลืมย้ำเรื่องเงินที่มาลีต้องเอามาคืน หลังอ้างชื่อยุนซอง กีวานก็ได้งานทำจริงๆ แต่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเช เพราะคนเกาหลีเหนือจะได้งานทำที่นี่ค่อนข้างยาก กีวานได้ทำงานที่โรงงานชำแหละหมู โดยได้ซองจูช่วยดูแล เธอเป็นคนปากร้ายและแข็งกร้าวทำงานวันแรกกีวานก็โดนรับน้อง ขณะเอาเนื้อหมูไปเก็บในห้องเย็น ก็ถูกพนักงานรุ่นพี่ปิดประตูขังและปิดไฟในห้องเย็น กีวานร้องด้วยความตกใจ เขาทุบประตูและส่งเสียงร้องให้คนช่วย เวลาผ่านไปไม่นาน ประตูก็ถูกเปิดออกโดยซองจู เธอบอกข้างๆมีปุ่มเปิดจากด้านใน คนมาใหม่ทุกคนจะโดนแบบนี้ เพื่อพนันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการหาที่เปิดประตู ตอนนั้นรถกลับที่พักกีวานเห็นซองจูแอบขโมยหมูมาด้วย และในคืนนั้นกีวานก็ต้องกินข้าวกับเธอ เพราะเป็นคนที่มาใหม่ยังไม่รู้ที่รู้ทาง ซองจูบอกเงินเดือนถูกหักค่าห้อง สองร้อย ยูโร ค่ารถ ห้าสิบ และค่าชุด สามสิบ หมูที่ขโมยมาเป็นจำนวนน้อยนิดมากเมื่อเทียบกันแล้ว ถ้ากีวานจะไม่กินก็ไม่เป็นอะไร กีวานไม่พูดแต่เอาตะเกียบส่งชิ้นหมูเข้าปากแทนคำตอบ ซองจูมีลูกสามคน คนสุดท้องต้องรับการผ่าตัดสมอง เธอจึงต้องโกนหัว ซองจูสั่งให้กีวานเลิกพูดคำว่าสหายสักที ที่นี่ไม่ใช่เกาหลีเหนือ แม้จะเป็นชาวต่างชาติที่มาใหม่ แต่กีวานก็ได้ห้องส่วนตัวและมีฮีตเตอร์แบบที่ควรจะได้รับ ถึงห้องจะเก่าและแคบเหมือนคุก แต่มันก็เป็นส่วนตัวและสบายกว่าที่ต้องทนหนาวเหมือนที่เคยมา แล้ววันแข่งขันของมาลีก็มาถึง เธอมาพร้อมกระเป๋าใส่ปืนคู่ใจ สถานที่แข่งขันอยู่ชั้นใต้ดิน มีผู้คนและนักพนันมารออยู่มากมาย คู่แข่งวันนี้คือจูเลียจากฮอลแลนด์ วันนี้เคิร์ตเจ้าพ่อแห่งวงการพนันก็มาดูด้วย เมื่อเริ่มการแข่งขันขณะทำสมาธิเพื่อเล็ง ภาพในอดีตตอนสูญเสียแม่ของมาลีก็วิ่งเข้ามาในหัว แม่ของเธอนอนติดเตียงและพ่อก็ไม่สามารถยื้อชีวิตแม่เอาไว้ได้ มันกวนใจจนมาลีต้องวางปืนลงและขอพักเบรกชั่วคราว ในตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กก็จริง แต่ไปเจอเอกสารที่พ่อสั่งการุญยฆาตแม่ เพราะเขาไม่ต้องการให้เธอทนทรมานจากโรคร้ายที่ไม่มีทางรักษา แต่มาลีไม่สามารถรับเรื่องแบบนี้ได้ เธอจึงเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้น จากเด็กที่เคยเรียบร้อยและเก่งในทุกด้าน กลายเป็นคนที่ไม่เอาอะไร ไม่สนไม่แคร์โลก เริ่มก้าวเข้าสู่วังวนของยาเสพติดและแก๊งอันธพาล ซีรู้ว่าต้องจัดการกับมาลีอย่างไร เขาเดินตามมาที่ห้องน้ำพร้อมสลิงแล้วจะฉีดให้เธอ แต่มาลีกลับคว้าไปแล้วจัดการกับตัวเอง มาลีกลับมาลงแข่งจนได้ เธอนิ่งและยกปืนขึ้นเล็ง แขนเหยียดตรงมองผ่านหัวไหล่ ให้ทุกอย่างตรงกับศูนย์หน้า ยกปืนขึ้นเหนือเป้าหมายเล็กน้อยเผื่อกระสุนตก และใช้ความนิ่งเอาชนะจูเลียได้ในที่สุด นั่นทำให้เคิร์ตมีความสนใจในตัวมาลีขึ้นมา มาลีได้กระเป๋าของกีวานคืนและถูกสั่งให้ไปหาเคิร์ต แต่มาลีปฏิเสธแล้วกลับออกไปทันที ซึ่งซีก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะเธอคือตัวทำเงินให้เขา มาลีมาดักรอกีวานหน้าที่พัก เธอถือวิสาสะเปิดดูข้างใน เห็นรูปกีวานถ่ายคู่กับแม่ ที่หน้าจัตุรัสคิมยูซอง มันทำให้เธอคิดถึงแม่ของตัวเอง ถ้าแม่ยังอยู่เธอคงไม่เป็นแบบนี้ กีวานยังใส่ชุดที่เธอให้ไปทำงานทุกวัน เขาดูดีใจมากที่ได้ของคืนและเงินที่ครบ มาลีขอตัวกลับ แต่ว่าฮั่นแน่ กีวานวิ่งตามมาและถามว่ามาลีกินข้าวหรือยัง จากนั้นมาลีก็มาที่ห้องพักของกีวาน และผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการก็คงไม่พ้นซองจู ที่จัดหาเนื้อหมู กระทะ เตา แม้กระทั่งเครื่องปรุง มาลีดูกีวานหุงหาอาหารด้วยความอดทน ในขณะที่กีวานก็เร่งมือเพราะกลัวว่ามาลีจะรอ มีเสียงเคาะประตูห้อง กีวานเปิดด้วยความระแวง ซองจูนั่นเอง เธอเอาตะเกียบและถ้วยชามมาให้ และแล้วอาหารก็พร้อมอยู่ใต้ราวตากผ้า กีวานรีบเก็บแล้วเรียกมาลีมานั่ง อาหารถูกจัดอย่างสุดฝีมือเท่าที่กีวานจะหาได้ ทุกอย่างฟรีทั้งหมด ในตอนเช้าของทุกวันจะมีคนเอาของมาแจก กีวานไปรับของทุกวัน สิ่งนี้ทำให้การดำรงชีพของเขาไปต่อได้ หลังมาลีชิมคำแรก เธอมัดผมตัวเองแล้วลุยทันทีด้วยความหิวบวกกับความอร่อย ในเวลาไม่นานทุกอย่างก็จบ มาลีขอตัวกลับ กีวานจะออกไปส่งเพราะด้านนอกที่มืด มีเสียงเคาะโลหะตามมาด้วยเสียงพูดตามทางเดิน กีวานบอกทุกคืนตอนสามทุ่ม จะมีคนเดินแจกน้ำชา เพราะคนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นคนจีน มาลีคิดว่าดีจึงจะเปิดประตูไปรับ กีวานรีบเข้ามาห้าม เพราะถ้ามีใครเห็นคนนอกเข้ามามันจะเป็นเรื่อง ด้วยพื้นที่ที่แคบทำให้ทั้งสองยืนปลายเท้าแทบจะติดกัน เสียงเคาะประตูมาหยุดที่หน้าห้อง เพราะทุกๆคืนกีวานไม่พลาดที่จะรับชาร้อน เสียงอยู่ที่หน้าประตูพักใหญ่ ซองจูเหมือนจะรู้งานรีบออกมาไล่ ชายคนนั้นจึงเดินจากไปแบบงงๆ วันที่ห้ากุมภามาถึง กีวานไปสัมภาษณ์ครั้งที่สอง กีวานตอบได้ทุกอย่างโดยไม่ติดขัด ในรูปถ่ายเขาและแม่ไปที่เปียงยางเพื่อฉลองวันแรงงาน ซึ่งรูปนี้ใช้เป็นหลักฐานในการยื่นลี้ภัยได้ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ การพิสูจน์ว่าอกฮีขายร่างกายให้กับโรงพยาบาลซอนชิน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของกีวาน ทางโรงพยาบาลบอกไม่เคยมีเคสแบบนี้ นั่นทำให้กีวานไม่มีข้อพิสูจน์ได้ว่ามาจากเกาหลีเหนือจริงๆ และเหมือนการขายศพอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา กีวานหนีจากเกาหลีเหนือมาจีนจริงๆ หรือเป็นคนจีนที่แกล้งเป็นเกาหลีเหนือเพื่อขอลี้ภัย ก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ยาก ซึ่งถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็จะถูกส่งกลับจีนทันที วันต่อมากีวานมาทำงานปกติ เขาสงสัยว่าทำไมซองจูรู้ว่าเขาเป็นคนเกาหลีเหนือ ซองจูบอกสำเนียงการพูดชัดขนาดนั้นเป็นใครก็ต้องรู้ และทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนก็ไม่ได้พูดสำเนียงนี้ กีวานเหมือนจะพูดอะไรแต่ก็ไม่กล้า ซองจูจึงสั่งให้พูด กีวานอยากให้เธอช่วยไปเป็นพยานยืนยันบางอย่างให้ ซองจูรับปากทันที กีวานถึงกับงงเขาไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ เมื่อซองจูยอมช่วยแบบไม่ต้องคิด กีวานจึงช่วยเธอขโมยหมูเพื่อเป็นการตอบแทน ซองจูให้กีวานไปซื้อปลาให้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน หลังเลิกงานกีวานมาซื้อปลาตามที่ซองจูอยากกิน ขณะเดินกลับมีขี้เมาเจ้าถิ่นเดินมาชนแล้วหาเรื่อง กีวานจะเดินหนีแต่ก็ถูกเตะขาจนล้มใส่พวกมัน และมือของมันก็ไปถูกเศษแก้วที่พื้นจนบาดเจ็บเลือดออก ในเวลาไม่นานตำรวจก็เอาตัวกีวานไป เช้าวันต่อมามาลีได้รับโทรศัพท์จากพ่อเรื่องผู้ชายที่เธอหางานให้และบอกเรื่องกีวานถูกจับ จากนั้นมาลีมาที่โรงพักเพื่อขอเยี่ยม แต่กฎของที่นี่ถ้าไม่ใช่ญาติหรือทนายจะไม่มีสิทธิ์เยี่ยมโดยเด็ดขาด ถ้าไม่ยื่นค้านภายในสามวันก็จะถูกส่งกลับประเทศต้นทาง หรือไม่ก็ต้องยื่นประกันตัวเอา ในขณะที่ถึงตาจน พระเอกที่เธอเกลียดก็มาถึง ยุนซองพอจะเดาเหตุการณ์ได้ เขามาที่โรงพักและยื่นประกันตัวให้กับกีวาน ยุนซองส่งนำบัตรทนายให้เพื่อช่วยเรื่องการขอลี้ภัย แต่ก็มีเรื่องที่ต้องพูดกับกีวานตรงๆ คือให้เลิกยุ่งกับมาลี เพราะเธอควรได้พบกับคนที่พร้อมดูแลเธอได้ นั่นทำให้กีวานถึงกับพูดอะไรไม่ออก หลังเลิกงานกีวานก็นั่งกินข้าวคนเดียว แต่ภาพมาลีที่นั่งกินข้าวข้างๆยังติดตากีวาน และแล้ววันขึ้นศาลก็มาถึง ทนายพยายามอธิบายว่าข้อมูลที่กีวานให้ไปนั้น มีเฉพาะคนเกาหลีเหนือเท่านั้นที่รู้ แต่กลับถูกตัดสิทธิ์เพียงเพราะหลักฐานไม่พอ เจ้าหน้าที่จึงแจ้งศาลว่าโรงพยาบาลที่กีวานเคยบอกเรื่องขายศพแม่ ปฏิเสธว่าไม่มีการซื้อขายเช่นนั้น และรูปที่ถ่ายที่เปียงยางก็อาจเป็นการถ่ายของทัวร์จีนตอนไปเที่ยว จึงไม่สามารถเชื่อได้ว่ากีวานเป็นคนเกาหลีเหนือจริงๆ แล้วซองจูกับเท่าแก่ก็เดินทางมาถึงศาลเพื่อเป็นพยานให้กีวาน แต่แปลกๆที่ซองจูไม่ยอมสบตาเขา เท่าแก่บอกประวัติที่กีวานให้ได้เขียนชื่อและสัญชาติจีน ซึ่งก็หมายความว่ากีวานเป็นคนจีนเชื้อชาติเกาหลีเหนือ กีวานลุกขึ้นยืนจนทนายต้องดึงให้นั่งลง แล้วก็ถึงคราวของซองจูขึ้นให้การบ้าง ศาลถามรู้เรื่องกีวานยื่นขอลี้ภัยหรือไม่ ซองจูบอกเธอรู้ เพราะคนจีนส่วนใหญ่ที่รู้จักก็เป็นคนจีนเชื้อสายเกาหลี เมื่ออยากลี้ภัยก็มักจะทำเหมือนเหมือนกันนี้ และชื่อจีนของเขาก็คือชุยหลี่หมิง กีวานนั่งนิ่งและพูดอะไรไม่ออก เขารู้สึกสับสน มันเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้ ทั้งๆที่เคยเป็นพวกเดียวกับเขา แต่วันนี้กลับขึ้นให้การเหมือนอยากให้เขาถูกส่งตัวกลับ เมื่อถึงที่ทำงาน กีวานเดินมาถามเรื่องที่ศาลกับซองจู ซึ่งซองจูเคยบอกสำเนียงของเขาใครๆก็รู้ว่าเป็นเกาหลีเหนือ แล้วทำไมเธอจึงทำแบบนี้กับเขา กีวานดึงมีดที่ใช้แล่ไปกำไว้ในมือ เลือดไหลออกมาจนทำให้ซองจูตกใจ กีวานอยากรู้ว่าทำกับเขาแบบนี้ทำไม แล้วก็เดินจากไปพร้อมน้ำตาแห่งความผิดหวัง จากนั้นกีวานมาหามาลี แต่เธอก็มีท่าทีไม่อยากให้กีวานเข้าในห้อง เมื่อมองเข้าไปก็เห็นใครคนหนึ่งอยู่ในนั้น มาลีบอกอย่าพรวดพลาดมาแบบนี้อีกแล้วก็ปิดประตู กีวานรู้สึกเคว้งจนทำอะไรไม่ถูกจึงเดินจากมา ซึ่งจริงๆแล้วคนที่อยู่ในห้องก็คือซี เขามาที่นี่เพื่อเอายามาให้ แม้มาลีจะบอกว่าเธอเลิกแล้ว ซีสั่งให้มาลีลงแข่งนัดต่อไปให้ดี เพราะเคิร์ตกำลังจะให้ทุนเพิ่ม ซีไม่สนว่ามาลีจะไปทำอะไรที่ไหนกับใคร เขาต้องการแค่เห็นเธออยู่ในสายตาเท่านั้น เมื่อซีกลับไปแล้ว มาลีก็รีบออกตามหากีวาน กีวานเดินแบบหมดอาลัยตายอยาก อีกไม่นานเขาคงจะถูกส่งกลับไปติดคุกที่จีน มาลีมาหากีวานที่ห้องพักของโรงงาน แต่กลับได้เจอเพียงห้องที่ว่างเปล่า เธอทรุดตัวลงนั่งร้องไห้เหมือนเด็ก ซึ่งตอนนี้กีวานมารับจ้างล้างจานอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาไม่สามารถร่วมโต๊ะเดียวกับพนักงานคนอื่นๆในเวลาอาหารได้ เสื้อผ้าที่ใส่ก็ได้มาจากการบริจาค วันที่มาลีต้องลงแข่งขันก็มาถึง นัดนี้เคิร์ตเดิมพันข้างเธอถึงสามล้านยูโร มาลีต้องแข่งให้ชนะเพื่อซีจะได้หักหนี้ที่เธอติดเขาไว้ ซีจ้างคู่แข่งล้มให้แล้ว นัดนี้มาลีเพียงแค่รักษามาตรฐานของเธอก็พอ งานสบายๆ การแข่งรอบสุดท้าย คู่แข่งยิงได้ แปดจุดสอง คะแนน กองเชียร์ถึงกับโยนเงินทิ้ง แต่เมื่อถึงคราวของมาลี เธอกลับยิงออกนอกเป้าจนไม่ได้สักคะแนน ทำให้แพ้ไปในที่สุด มันสร้างความงุนงงไปทั้งสนาม และซีก็โมโหมาก เขาเดินตามเธอมาสั่งห้ามไปไหนทั้งสิ้น แต่คราวนี้มาลีแข็งข้อ เธอไม่สนใจอะไรจะเกิด แล้วก็เดินออกไป วันนี้ขณะที่กีวันเอาขยะมาทิ้ง ก็เห็นซองจูยืนอยู่หลังร้าน ซองจูเล่าให้ฟังว่าก่อนเธอจะไปที่ศาล มีคนจากสำนักงานผู้ลี้ภัยมาหา และบอกถ้าพบว่าเอกสารของกีวานเป็นของปลอม โรงงานจะถูกปิด เถ้าแก่กลัวจึงบังคับให้เธอต้องให้การแบบนั้น ที่มาหาวันนี้เพราะซองจูถูกจับได้ว่าอยู่เกินกำหนดวีซ่า จึงจะต้องถูกส่งกลับจีน วันนี้เธอมาเพื่อกล่าวคำขอโทษ จากนั้นไม่นานกีวานก็เห็นซองจูขึ้นรถตำรวจไป กีวานได้รับข่าวดีทนายแจ้งว่ากลุ่มผู้ลี้ภัยเกาหลีเหนือในอังกฤษ จะขอเข้าร่วมในการพิจารณาครั้งหน้าด้วย ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อกีวานมาก กีวานเหลือไปเห็นการ์ดงานร่วมไว้อาลัยแม่ของมาลี มันมีบอกสถานที่และเวลา กีวานจึงมายังที่จัดงาน ยองจูนเห็นจึงถามว่ามาทำไม กีวานบอกในเมื่อเขาเห็นการ์ดแล้วก็อดไม่ได้ที่จะมา พูดจบก็ถอดเสื้อคลุมแล้วไปช่วยจัดสถานที่ งานดำเนินไปโดยและเงาของมาลี มีเสียงดังด้านหลัง มาลีเดินเข้างานในสภาพเมาแอ เธอกล่าวประชดพ่อว่าจัดงานไปทำไม อยากจะเศร้าก็เป็นไปคนเดียว แล้วก็เริ่มอาละวาด มาลีบอกเธอเองก็ตายไปตั้งนานแล้ว พร้อมหยิบเศษแก้วที่โต๊ะขึ้นมาจะแทงคอตัวเอง มีมือมาหยุดการกระทำ กีวานนั่นเอง เขาหยุดเศษแก้วเอาไว้ได้ก่อนจะถึงคอของเธอ แต่กีวานก็ถูกบาดจนเลือดไหล มาลีตกใจมากที่เห็นกีวานมาที่นี่ เธอปล่อยเศษแก้วแล้ววิ่งออกไปจากงาน จากนั้นกีวานมาหามาลีที่ห้องและเห็นควันไฟจำนวนมาก กีวานพังประตูเข้าไปพบเพียงควันขึ้นมาจากกาต้มน้ำที่แห้ง กีวานรีบปิดแก๊ส มีเสียงของมาลี กีวานจึงเดินไปดู พบมาลีกำลังนอนในสภาพเปลม แล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่งเข้ามาพร้อมเข็ม ก่อนที่เข็มจะถูกแทงเข้าที่แขนมาลี กีวานก็ไล่ชายคนนั้นออกไปจากห้อง แล้วรีบเข้ามาห้ามมาลีไม่ให้เติมยา มาลีขัดขืนนี่มันชีวิตของเธอจะทำอะไรก็ได้ มาลีพยายามเก็บยาที่พื้น กีวานเก็บยามาไว้ในมือ ก่อนที่จะใส่ปากตัวเองจนหมด แล้วกีวานก็ล้มลงนอนกับพื้น มาลีแทบจะหายเหวอเมื่อได้เห็น เธอเข้ามาดูอาการกีวานด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นอาการจะแย่ มาลีวิ่งไปขอบางอย่างจากเพื่อน เอามาฉีดเข้าเส้นกีวานแล้วปล่อยให้เขานอนพัก ทันทีที่ลืมตาขึ้น กีวานขอร้องไม่ให้มาลีใช้มันอีก ถ้ามาลีทำเขาก็จะทำเช่นกัน มาลีขอโทษที่ไล่กีวานกลับบ้านวันนั้น กีวานไม่ถือสาเพราะคิดว่าเธอต้องมีเหตุผลถึงทำแบบนั้น แต่ถ้ามาลีคิดจะทำร้ายตัวเองอีก ต่อให้เขาต้องวิ่งผ่านกองไฟ เขาก็จะทำมันโดยไม่ต้องคิด จากเหตุการณ์นั้นกีวานก็มานอนที่ห้องมาลีทุกคืน เมื่อสองหนุ่มสาวอยู่ใกล้กัน ธรรมชาติก็ทำหน้าที่ของมัน สงครามเกาะเต่าดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง กีวานเล่าเรื่องที่เขาเข้าไปพัวพันการทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ต้องซ่อนตัวปล่อยให้แม่ต้องหาเลี้ยงและยังเป็นต้นเหตุให้แม่ต้องตายด้วยเหตุนี้เขาคงไม่มีวันได้พบความสุขเหมือนคนอื่นๆแต่มาลีบอกตอนนี้เธอรู้สึกมีความสุขกว่าครั้งไหนๆสภาพจิตใจของทั้งคู่ดีขึ้นเป็นอย่างมากจนลืมเรื่องลำบากที่เคยผ่านมาขณะที่มาลีกำลังแต่งตัวให้กีวานตามประสาคู่รักทนายก็โผล่มาพร้อมเอกสารที่ส่งมาจากเหยียนจีและคิดว่ากีวานต้องอ่านมันมันคือจดหมายที่ส่งมาแบบด่วนจากซองจูเธอไปทุกสำนักข่าวเพื่อขอข่าวเมื่อหน้าหนาวปีที่แล้วและลูกสาวคนเล็กไปเจอบทความนี้เข้าเมื่อซองจูได้อ่านก็แน่ใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับกีวานและคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการขอลี้ภัยอย่างที่กีวานต้องการ จากนั้นก็ถึงวันต้องไปขึ้นศาลมีเหล่าบรรดาผู้ลี้ภัยที่ได้รับสิทธิ์แล้วรออยู่หลายคนขณะที่กีวานแนะนำตัวมีโทรศัพท์จากซีมาเรียกตัวมาลีและถ้าไม่ไปหัวกีวานจะมีกระสุนฝังอยู่แน่นอนมาลีโกหกกีวานว่านัดช่างไว้ที่บ้านเพื่อมาทำท่อเดี๋ยวเธอจะกลับมาก่อนเลิกศาล ทนายนำบทความของกีวานที่ซองจูส่งมาเสนอต่อศาลในเนื้อข่าวเป็นเรื่องการตายด้วยอุบัติเหตุของหญิงผู้ลี้ภัยคนหนึ่งที่มาจากเกาหลีเหนือนั่นคือแม่ของกีวานจากนั้นศาลสั่งกีวานพูดชื่อตัวเองต่อหน้าศาล อีกด้านหนึ่งมาลีถูกนำตัวมาหาซีเพื่อฟังเงื่อนไขการแข่งครั้งต่อไปแต่ความต้องการของเคิร์ตก็คือเขาอยากได้ตัวมาลีไปเป็นของเขาเองเลยเมื่อบอกเงินจะถูกแย่งไปซีจึงยอมไม่ได้เขาคว้าขวานฟันเคิร์ตทันทีในขณะที่เผลอแล้วยิงสมุนของเคิร์ตจนหมดจัดการยิงเคิร์ตเข้ากลางหน้าผากจนตายทางด้านกีวานเขารู้สึกไม่ดีและสังหรณ์แปลกๆเกี่ยวกับมาลีเขาจำได้ว่าก่อนขึ้นศาลเหมือนมีรถและคนแปลกหน้ารอบตัวเธอกีวานไม่สามารถรอให้การพิจารณาเสร็จสิ้นเขาวิ่งออกไปจากศาลด้วยความเป็นห่วงมาลีและที่ที่มาลีไปน่าจะเป็นที่เขาเคยไปกับเธอครั้งแรก ซีสั่งลูกน้องขนเงินจากเซฟทั้งหมดแล้วบอกมาลีเขาจะหนีออกนอกประเทศโดยเอาเธอไปด้วยซียิงเคิร์ตทิ้งเพราะมีคนจะเปิดที่ใหม่ให้ในอัมสเตอร์ดัมขณะที่กำลังเถียงกันกีวานก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาแต่ก็ถูกซีสกัดไว้ด้วยหมัดไปหลายครั้งมาลีเข้ามาช่วยก็ถูกตบจนล้มกีวานเห็นแบบนั้นก็ผลักซีกระเด็นแล้วเข้าไปดูอาการมาลีซีที่ถูกยิงมาก่อนเมื่อถูกกระแทกอาการก็แย่ลงแต่ก็ยังเข้าอัดกีวานกีวานคว้าเอวแล้วผลักซีไปกระแทกอีกครั้งนั่นยิ่งทำให้แผลที่ถูกยิงแย่ไปอีกแต่ก็หยิบมีดออกและจะแทงกีวานมีเสียงปืนดังขึ้นซีถูกมาลียิงด้วยปืนของเธอเองซียังคงบอกให้ยิงอีกนัดมาลีสติหลุดและกำลังจะเหนี่ยวไกแต่ก็ได้มือของกีวานมาห้ามไว้แล้วรีบพามาลีหนีในขณะที่เสียงปืนยิงต่อสู้กันแต่ไม่รู้ว่ามาจากทางไหนมีกลุ่มคนปริศนามาที่ซีถามหามาลีเพื่อจะเอาตัวเธอซีไม่ยอมบอกเขาจึงถูกพวกมันฆ่าเมื่ออยู่ในที่ปลอดภัยแล้วกีวานตั้งใจพูดกับมาลีว่าวิธีที่มาลีจะพ้นจากพวกนี้มีทางเดียวเท่านั้นคือเธอต้องออกนอกประเทศให้รีบติดต่อพ่อเพราะต้องใช้พาสปอร์ตและเงินส่วนตัวเขาถึงจะไม่มีสิทธิ์อยู่ประเทศนี้แต่ก็ออกไปไม่ได้เช่นกันเขาไม่เคยมีพาสปอร์ตตัวจริงมาลีก็รู้อยู่แล้ว มาลีเสียใจมาก เธอทำให้ทุกอย่างพังทั้งๆที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย ชีวิตของทั้งคู่กำลังเป็นกราฟขาขึ้นแท้ๆ สิ่งเดียวที่มาลีทำแล้วดีที่สุดในชีวิต คือการขโมยกระเป๋าของกีวาน จนทำให้ทุกอย่างเดินมาถึงจุดนี้ กีวานเองก็บอกวันที่พ่อมาลีสั่งห้ามเจอกัน เขาก็ตั้งใจจะเติบโตเพื่อสามารถเป็นคนที่ดูแลมาลีได้ จึงตั้งใจสู้ทุกอย่างเรื่อยมาโดยไม่เคยท้อ หลังจากนั้นมาลีก็โทรให้พ่อมารับ ยุนซองสั่งให้กีวานขึ้นรถไปด้วย หลังกีวานลงรถสองพ่อลูกก็เปิดอกคุยกันเรื่องความรู้สึกในใจจนทุกอย่างเคลียร์ แล้วกีวานก็เดินไปส่งมาลีถึงในสนามบิน มาลีเสียใจทั้งคู่ยังไม่เคยได้ถ่ายรูปร่วมกัน มีหลาย ๆ ที่ไม่เคยไป หลายเรื่องที่ยังไม่ได้ทำ กีวานให้สัญญาว่าสักวันเขาจะต้องตามหาเธอให้เจอ เมื่อได้เวลามาลีกอดกีวานแน่นที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วบอกรักกีวานก่อนจะเดินเข้าไปด้านใน จากนั้นกีวานก็ต่อสู้เรื่อยมาไม่เคยย่อท้อ จนในที่สุดเขาก็ได้รับสิทธิ์ลี้ภัย แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดไม่ใช่การอยู่ในประเทศนี้อีกแล้ว กีวานซื้อตั๋วเครื่องบินออกนอกประเทศแบบเที่ยวเดียว และปลายทางก็คือรีสอร์ทในประเทศหนึ่ง ที่นั่นมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังดูแลกิจการรีสอร์ทของเธอ ทันทีที่เห็นกีวานเธอวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยความดีใจ มาลีนั่นเอง ทั้งสองสวมกอดกันแบบจะไม่ให้ใครหายไปไหนอีก แล้วหนังก็จบลงครับ ก็จบลงไปนะครับกับชีวิตของโลกีวานที่ต้องดิ้นรนและต่อสู้ จนสุดท้ายก็ได้ทุกอย่างสมใจ หนังเรื่องนี้ดูได้ทาง Netflix นะครับ ความยาว สอง ชั่วโมงกว่า ผมชื่อโลกีวานคว้าคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดแปด คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเผาได้ไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ